ครนะคะ อันนี้ก็เป็นความกรุณาจากฝ่ายบริหารนะคะ ที่ส่งนาฏไปเป็นตัวแทนพร้อมกับพี่ทองนะคะ ผู้จัดการทั่วไปค่ะ ในหัวข้อของการสัมมนานะคะ จะเป็นสัมมนาเรื่องเสริมแกร่งให้องค์กรด้วยวิธีแห่งการเพิ่มผลิตภาพนะคะคำว่าผลิตภาพจะเกิดขึ้นได้นะคะ ภายในองค์กรของทุกคน ซึ่งทุกคนจะต้องเป็นมีมาจากความสำนึกในจิตใจนะคะ ที่มุ่งแสวงหาทางปรับปรุงสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีพื้นฐานความเชื่อที่ว่า วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานนี้ และวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ อันนี้หากทุกคนมีอยู่ในจิตสำนึกของทุกคน องค์กรของเราก็จะแกร่งแล้วก็เพิ่มผลิตภาพการทำงานของเราได้นะคะ โดยหัวใจของการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนี้นะคะ จะนำระบบของไคเซนซึ่งมาจากภาษาญี่ปุ่นนะคะ ณ ตอนนี้คำว่าไคเซนจะกระจายมากในหมู่ของการทำงานระดับองค์กรใหญ่ๆ ยกตัวอย่างเช่นโตโยต้านะคะ เขาจะนำแผนการตัวนี้มาปรับปรุงเพื่อนำมาใช้ภายในองค์กรของเราทุกคนนะคะ ซึ่งหัวใจและจุดมุ่งหมายของไคเซนนี้นะก็คือหัวใจที่สำคัญคือ ความสุขและความสนุกสนานของตัวเอง การคำนึงและเอื้อเฟื้อต่อคนรอบข้าง ความท้าทายต่อความก้าวหน้า การติดตามผลนะคะ อันนี้คือหัวใจที่สำคัญของเขา ส่วนจุดมุ่งหมายของงานนะคะ คือที่ทำงานไม่เกิดการสูญเปล่า ที่ทำงานที่น่าพึงใจ ที่ทำงานมีความสุข และที่สำคัญที่ทำงานเป็นที่น่าภูมิใจของทุกคนนะคะ หากทุกคนมีแนวทางที่จะเริ่มในการปรับปรุงนะคะ นาก็นำคำง่ายๆแค่3คำมาฝากพี่ๆชาว tuetong นะคะ ก็คือการหยุด การลด แล้วก็การเปลี่ยนนะคะ หยุด คำว่าหยุดคือการหยุดการทำงานที่ไม่จำเป็นทั้งหลาย หยุดที่2 หยุดการทำงานที่ไม่มีประโยชน์ทั้งหลาย หยุดที่3 หยุดการทำงานที่ไม่สำคัญทั้งหลายนะคะ อย่างไรก็ตามมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถทำให้หยุดได้ ถ้าเช่นนั้นเราต้องมุ่งประเด็นไปเรื่องของการลด เช่นลดงานที่ไม่เป็นประโยชน์ งานที่ก่อให้เกิดความรำคาญ น่าเบื่อหน่ายให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ แม้ว่าไม่สามารถที่ทำให้หยุดได้ทั้งหมด แต่ก็เกิดมีการปรับปรุงเกิดขึ้นแล้ว เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนแปลงบางส่วนของงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ สำหรับวิธีคิดเพื่อที่จะหาทางปรับปรุงนะคะ ให้เรานำคำว่าระบบคำว่า 5 why 1 how คือการถามคำถามเพื่อวิเคราะห์หาเหตุผลในการทำงานวิธีเดิม และหาช่องทางปรับปรุงให้ดีขึ้น ประกอบด้วยคำถามดังนี้นะคะ What W แรกคือ What ถามเพื่อหาจุดประสงค์ของการทำงาน W ที่2คำว่า when ค่ะ ถามเพื่อหาเวลาในการทำงานที่เหมาะสม ทำเมื่อไหร่ ทำไมต้องทำตอนนั้น ทำตอนอื่นได้ไหม อันนี้คือ when นะคะ W ที่3คำว่า where ถามเพื่อหาสถานที่ทำงานที่เหมาะสม ทำที่ไหน ทำไมต้องทำที่นั่น ทำที่อื่นได้ไหม Who W ที่4นะคะ อ้าว W ที่5แล้ว <laughs> W ที่5ถามเพื่อหาบุคคลที่เหมาะสมสำหรับงาน ใครเป็นคนทำ ทำไมต้องเป็นคนนั้น ทำคนอื่นทำได้ไหม ประโยคสุดท้ายนะคะคำว่า how H ที่สำคัญในการทำงานคือ ถามเพื่อหาวิธีที่เหมาะสมสำหรับงาน ทำอย่างไร ทำไมต้องทำอย่างนั้น ทำวิธีอื่นได้ไหม และคำว่า where why ค่ะ ไม่ใช่ where why เป็นคำถามที่ถามครั้งที่สองของคำถามข้างต้น เพื่อหาเหตุผลในการทำงานคือ การตัดขั้นตอนการทำงานที่ไม่จำเป็นในกระบวนการออกไป การรวมขั้นตอนการทำงานเข้าด้วยกัน เพื่อประหยัดเวลาในแรงงานการทำงาน และการจัดลำดับงานให้เหมาะสม และสุดท้ายนะคะ ปรับปรุงวิธีการทำงานหรือสร้างอุปกรณ์ ช่วยให้ทำงานได้มากขึ้น ทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้ก็เกิดขึ้นในบริษัทtuetongของเราอยู่แล้ว ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกๆท่านของพนักงาน ที่เราประสานและร่วมมือกัน เราอาจจะยังไม่ทราบระบบนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่น่ากล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นแล้วภายในtuetong ทุกคนอาจจะมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แต่หากทุกคนเกิด 5W 1 How ของน่าเกิดขึ้นในใจทุกคน องค์กรของเราก็จะแข็งแกร่งและสามารถเพิ่มผลิตภาพได้สำหรับวันนี้น่าขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ